สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โควต้าชาวต่างชาติซื้อคอนโดในประเทศไทย หลายคนมักเข้าใจว่า เช่นคอนโดตึกนี้มี หนึ่งร้อย ห้อง ชาวต่างชาติจะได้เพียง สี่สิบเก้า ห้อง และเป็นของคนไทย ห้าสิบเอ็ด ห้อง ซึ่งผิดนะคะ จริงๆ แล้วโควต้าชาวต่างชาติเราจะคิดจากพื้นที่ใช้สอยของตึกนั้นๆค่ะ เช่น ตึกนี้มีพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางเมตร จะเป็นโควต้าชาวต่างชาติไปที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร เพราะในแต่ละคอนโดพื้นที่ของแต่ละห้องจะไม่เหมือนกัน ห้องนี้มี สามสิบ ตารางเมตร ห้องนี้มี ห้าสิบ ตารางเมตร เพราะฉะนั้นการที่เราจะเช็คโควต้าชาวต่างชาติที่จะซื้อคอนโดในตึกนั้นๆ เราสามารถเช็คได้ที่นิติของตึกนั้นได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากกับขั้นตอนเหล่านี้ ให้ agentice ดูแลการขายคอนโดกับชาวต่างชาติ ดูแลตั้งแต่ต้นจนวันโอน ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้ว มีทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่ดินในเขตกรุงเทพปริมณฑลสามารถติดต่อ agentice ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะ